สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำข้าวเกรียบข้าวแรมฟืนถั่วลันเตานะคะเอาไปทำเป็นขนมกินเล่นกรอบๆได้เลยนะ ติ๋มใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะลาซาด้าช้อปปี้ก็มีขายค่ะเป็นแป้งถั่วลันเตานะคะ อันนี้ติ๋มทำข้าวแรมฟืนเหลือนะคะต่อไปเราก็จะมาทำข้าวเกรียบกันค่ะ แป้ง60 กรัมนะคะน้ำสะอาด350 ml ค่ะ ต่อไปก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ น้ำที่เหลือติ๋มจะเอาไปต้มนะคะตอนตีแป้งไม่ได้ใส่หมดนะคะ ปรุงรสชาติก็จะมีรสดีอย่างเดียวนะคะจะใส่เป็นเกลือกับผงชูรสได้เลยนะคะ ใช้เวลาเคี่ยวไม่นานนะคะ แป้งมันเริ่มข้นมาแล้วค่ะ เคี่ยวให้แป้งมันฉ่อยมาก็พอนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะต่อไปก็หลีเป็นไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะอันนี้ติ๋มไม่ได้ปิดแก๊สนะคะเราจะปล่อยมันอยู่บนเตานะคะ ถ้าปิดแก๊สแป้งมันจะแข็งตัวทันทีเลยนะคะ ต่อไปเราก็ไปทากับใบตองค่ะ ความหนาความบางนี่เอาพอดีได้เลยนะคะอย่าทำบางเกินไปนะคะ มันจะเหนียวเหนียวนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆราดไปนะคะ อันนี้ติ๋มก็จะทำหนานิดนึงนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะความหนานะคะ อันนี้ติ๋มจะทำให้ดูสัก3แผ่นหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้แป้งเราจนหมดเลยค่ะ จะทำเป็นก้อนเหมือนข้าวแรมพื้นเอาไปตอดในตากก็ได้นะคะจะทาใบตองแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาโรยเมล็ดงาค่ะนะคะเมล็ดงาขาวงาดำก็ได้นะคะ อันที่ติ๋มโรยนี่จะเป็นเมล็ดงาขี้ม้วนกับเมล็ดงาขาวนะคะ โรยให้ทั่วทุกแผ่นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากแดดกันนะคะ ต่อไปแล้วก็มาตากแดดกันนะคะ เดี๋ยวมันแห้งค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ติ๋มตากมาจนแห้งกรอบเลยนะคะ ติ๋มไม่มีเวลามาดูและกรอบเกินไปนะคะ ใบตองมันก็กรอบมากเลยนะคะ พอดีลูกค้าสั่งข้าวเกรียบและรีบไปทอดข้าวเกรียบนะคะ ก็เลยไม่ได้มาดูมันเลยนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆดึงใบตองมันออกนะคะ มันอาจจะติดกับแผ่นข้าวเกรียบและดึงไม่ออกก็จะมีมั่งนะคะ เวลาเราทอดมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ปล่อยมันติดได้เลยนะคะ ค่อยๆแกะออกไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนมันติดกับข้าวเกรียบแล้วก็ปล่อยมันนะคะ เราจะทอดทั้งใบตองนี้เลยค่ะ ติ๋มจะไปขออนุญาตดึงให้หมดก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนทอดกันนะคะ ติ๋มดึงออกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ไปทอดกันค่ะ อันนี้แห้งกรอบหมดเลยนะคะ มาทอดกันค่ะ อันนี้น้ำมันไม่ทันร้อนดีนะคะ มันก็เลยยังไม่ฟูนะคะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ ใบตองมันก็จะลอยออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดเสร็จแล้วไปชิมรสกันดูนะคะ อันนี้เป็นใบตองติดนะคะ ติดเต็มเลยนะคะ เวลาเราทอดมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นอันทำเหมือนข้าวแรมฟืนแนวไปตักนะคะแผ่นมันจะหนานิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำก็คอมเมนต์มาบอกติ๋มนะคะ ติ๋มจะทำให้ดูนะคะ แผ่นมันจะหนานะคะ จะฟูเยอะกว่านะคะ ต่อไปเราก็ไปชิมรสกันดูนะคะ อันนี้ที่เราทาใบตองนะคะ ติ๋มจะมาลองชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติมันก็จะกรอบๆนะคะ หอมถั่วลันเตานะคะ อร่อยดีนะคะ เป็นขนมกินเล่นให้เด็กๆก็ได้ให้ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ใครชอบทานขนมกินเล่นก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ติ๋มเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหนาที่เป็นข้าวแรมฟืนนะคะ มันก็จะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะมันทำหนานะคะ ข้างๆหนานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันวางนะคะ ที่เราทาใบตองมันจะแผ่นมันจะวางมันจะกรอบๆนะคะ ไม่ค่อยแข็งนะคะ รสชาติอร่อยอยู่ค่ะ รสชาติเหมือนกันเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากลองทำก็ลองทำดู